สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกทุกท่านนะครับ FC ทุกทุกท่านครับ ข้อมูลภาพนี้ผมได้นำมาจากเพจสบายดีทูเดย์เนาะ ซึ่งทางเพจสบายดีทูเดย์ได้โพสต์ไว้นะครับ โดยมีข้อความว่า เอาน่า วันนี้วันแรงงานนะครับ มีอยู่สองภาพเนาะ ภาพข้างบนก็เป็นภาพของวงหมอลำแพรวพราวแสงทองนะครับ ที่ทำการแสดงที่บ่อวินเนาะ อีกภาพหนึ่งนะครับ ข้างล่างเป็นวงหมอลำโตเกียวมิวสิกนะครับ FC ทุกๆท่าน วินาทีนี้นะครับ อะไรอะไรก็จะมาต้านโตเกียวมิวสิกไม่ได้แล้วนะครับ FC ทุกท่านเนาะ กำลังปังกำลังฮอตเลยทีเดียวนะครับ ตามยุคตามสมัยเนาะ ที่บางปูสมุทรปราการนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ FC ทุกท่าน เรียกได้ว่า โอ้โห คนนี่ล้นหลามกันเลยจริงๆเนาะนะครับ FC ทุกท่าน ต้อนรับวันแรงงานแห่งชาตินะครับ ผู้ใช้แรงงานทุกๆท่านก็คงจะมีความสุขนะครับ ในการที่ได้มาชมวงดนตรีที่กำลังมาแรงเนาะ แห่งยุคเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับวงหมอลำน้องใหม่อย่างโตเกียวมิวสิกนี้นะครับ FC ทุกท่าน เป็นธรรมดาเนาะ FC ทุกท่าน วงการนี้นะครับ มันไม่มีอะไรจีรังจริงๆเลยนะครับ ไม่ว่าวงหมอลำใดๆก็ตามนะครับ ที่เคยโด่งดังในอดีตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงอีสานหรือว่าวงหมอลำบรมครูเนาะ นพดลดวงพรนะครับ ซึ่งก็เคยโด่งดังรุ่งโรจน์ในอดีตเนาะ เมื่อถึงเวลาตามยุคตามสมัยนะครับ ก็จะดรอปลงเป็นธรรมดานะครับ FC ทุกๆท่าน สำหรับเสียงอีสานเนาะ โอ้ย เขามีศิลปินประจำวงของเขาเนี่ยนะครับ โด่งดังกันทุกคนเลยเนาะ หลายคนเลยนะครับ อย่างเช่น ปอยฝ้าย มาลัยพร ลูกแพรไหมไทย อุไรพร หรือว่าสุสายใยเนาะ และอีกหลายๆคนเลยนะครับ ในสมัยนั้นโด่งดังสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วจะนับประสาอะไรกับวงหมอลำแพรวพราวแสงทองนะครับ ก็คงจะเป็นเหมือนกันนะครับ ทุกวงที่โด่งดัง เคยโด่งดังในอดีตนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจีรังเนาะนะครับ แม้กระทั่งนักร้องลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังสุดๆ อย่างเช่น ตั๊กแตนชลดาก็เหมือนกันเนาะ หรือว่าหญิงลีศรีจุมพลนะครับ ก็เคยโด่งดังสุดๆมาแล้ว แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ดรอปลงมานะครับ เป็นธรรมดาเนาะ แต่ว่าเขาก็ยังมีงานโชว์การแสดงอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เยอะเหมือนสมัยก่อนที่เขาโด่งดังเนาะนะครับ เป็นธรรมดาเนาะ มันหนีไม่พ้นนะครับ ไม่มีอะไรจีรังเนาะ แต่ว่า FC ก็ไม่ต้องห่วงกลุ่มศิลปินเหล่านี้หรอกครับ เพราะว่าพวกเขาตอนที่เขาโด่งดังเนี่ยเนาะ เขาโด่งดังมานานนะครับ รวยไม่รู้จะรวยยังไงแล้วนะครับ แต่ละคนนี่มีเงินเก็บเกิน 100 ล้านกันทั้งนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีงานน้อยลง ดรอปลง ไม่โด่งดังเหมือนแต่เก่าเนาะ แต่ก่อนเนาะนะครับ ถึงแม้จะมีงานแสดงน้อยแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ลำบากอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวงหมอลำแพรวพราวก็เช่นกันนะครับ ก็คงไม่ต่างกันเนาะช่วงนี้อาจจะมี ตกลงมาบ้างนะครับมีงานน้อยนะครับคนดูน้อย มันก็เป็นธรรมดานะครับซึ่งเป็นวงหมอลำที่เคยโด่งดังมานานเนาะมากกว่า10 ปีแล้วนะครับแต่ว่า FC ก็ไม่ต้องห่วงเธอเลยนะครับไม่ต้องห่วง ศิลปินแพรวพราวเลยนะครับเธอนั่นรวยไม่รู้จะรวยยังไงแล้ว <laughs> นะครับซึ่งโด่งดังมานานเนาะมีเงินเก็บนะครับเรียกได้ว่าระดับเศรษฐีนีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับแพรวพราวแสงทองเนาะ นะครับศิลปินดังๆเหล่านี้นะครับซึ่งมีรายได้ของตนเองมากกว่า10 ล้านบาทต่อเดือนเนาะนะครับแต่ว่าบรรดา FC ต่างๆนี่แหละครับตาสีตาสาชาวบ้านอย่างเราๆนี่เนาะทำงาน หาเช้ากินค่ำนะครับ ศิลปินเราก็รักเราก็ชอบเขาเป็นธรรมดาเนาะการที่จะรักศิลปินการที่จะปกป้องศิลปินนะครับ เราอย่าเอาใจของเรา ใส่ลงไปมากนะครับ ยังไงยังไงเรานี่เป็นแค่ FC เนาะ นะครับศิลปินแต่ละคนนี่เขาก็จะมี FC ที่รักเขานะครับทุกคนมีเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพรวพราวแสงทองหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะหรือว่าศิลปินท่านอื่นๆก็ไม่ต่างกันนะครับมีทั้งคนรักและคนไม่รักคนไม่ชอบนะครับ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันเนาะจริงๆนะ การแสดงกลุ่มปิดของวงโตเกียวมิวสิกนะครับเป็นการแสดงละครเวทีเนาะ ก็มีบรรดา FC ของ โตเกียวมิวสิกเข้าไปดูกันเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับวงแพรวพราวเสียงทองก็มีละครเวที ในกลุ่มปิดของเขาเหมือนกันนะครับก็มี FC ของแพรวพราวก็เข้าไปดูกันมากมายเหมือนกันนะครับ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าคนเราชอบเหมือนกันหมดก็คงไม่มีการ แบ่งแยกหรือว่าแย่งแข่งขันกันนะเนาะ จริงๆนะครับอันนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับการที่มีกระแสดราม่าต่างๆนี่ เพราะว่าศิลปินแต่ละคนนี่ มันก็มี FC ของเขานะครับแต่ละฝ่ายก็มี FC ที่รักเขาเพราะฉะนั้นดราม่าต่างๆมันก็เกิดมาจากการขัดแย้งของ FC นะครับ ซึ่งปกป้องศิลปินของตนเองเนาะบางครั้งดราม่าต่างๆมันก็ออกมาจากตัวศิลปินเองนั่นแหละครับ มันห้ามไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับคนที่จะดราม่าเนาะเพราะว่ามันคิดไม่เหมือนกันนะคนร้อยพ่อพันแม่นะครับมารวมกันมาเจอกัน คนที่ชอบสิ่งเดียวกันเขาก็จะพากันดูสิ่งเดียวกันคนที่ไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบดูนะครับ ชอบใครก็ชอบมันเนาะเป็นธรรมดานะครับสไตล์ใครสไตล์มันอันนี้เราว่ากันไม่ได้นะครับ แต่ว่าจะห้ามกระแสดราม่านี่ก็คงจะห้ามลำบากนะครับ เพราะว่า FC แต่ละท่านแต่ละคนเขาก็มีสมองของเขาคิดไม่เหมือนกัน <laughs> นะครับธรรมดาเนาะ